ภาระหนี้สินที่เรามีจริงๆเนี่ยรวมๆแล้วสามล้านเดิมเนี่ยทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวเงินเดือนไม่พอเราจ่ายไปประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาทในขณะที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ไปยืมเอาที่ใหม่มาโปะที่เก่ารับราชการเนี่ยเป็นอะไรที่แบบร่ำรวยที่เขามีบ้านมีรถมันไม่ได้เป็นรายได้ที่ทำให้เราร่ำรวยแต่มันมาจากเงินในอนาคตทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองกะว่ารวยแน่นอนพอเราได้สินค้ามาจริงๆขายไม่ออกตัวเราเองก็มีภาระมีหนี้สินมาก่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยมันไม่พอแน่นอน เป้อินดีมนะครับตอนนี้รับราชการครับแล้วก็ทำอินดีมมาสองปีกับสามปีแล้วครับ ตอนแรกครับ เก้าพันห้าร้อย ตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจริงๆจะบอกว่าถ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวคนเดียวอยู่ได้ครับแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมารับราชการเนี่ยตัวเราเองก็มีภาระมีหนี้สินมาก่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยมันไม่พอแน่นอนตัวเราเองเนี่ยก็คือพยายามที่จะหาช่องทางหาวิธีการโดยที่ไปลงทุนไปทำนู่นทำนี่กลายเป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาอีก คือเราไม่มีรถวิธีการที่เราใช้คือปั่นจักรยานไปทำงานปั่นจักรยานมาประมาณสองปีไม่ไหวเลยออกรถคราวนี้ออกรถมาปุ๊บเงินเดือนเหลือ ห้าพัน เราก็รู้สึกว่าเอ้ย ห้าพัน กับชีวิตที่มันจะต้องใช้ตรงนี้มันไม่พอแน่นอนเฉพาะค่าห้องก็ไม่พอแล้วครับที่เราออกรถยนต์เนี่ยเพราะหนึ่งเลยคือเรื่องงานคืองานเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้รถคือถามว่าออกรถมอเตอร์ไซค์ได้ไหมออกได้แต่ว่าด้วยลักษณะของงานคือเราต้องเดินทางบ่อยบางครั้งเนี่ยฝนตกบ้างอะไรบ้างเนี้ยเราไม่สามารถที่จะใช้มอเตอร์ไซค์ได้ก็เลยต้องออกมาเป็นรถยนต์และอีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนต่างจังหวัดบางครั้งต้องเดินทางกลับบ้านอะไรเงี้ยโอ้ถ้ามอไซค์นะครับประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลก็ไม่น่าไหว ไม่พอทำไงมีกู้บ้างเดือนนึงเนี่ยเงินเดือนไม่พอเราจ่ายไปประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาทในขณะที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ไปยืมเอาที่ใหม่มาโปะที่เก่าก็หมุนไปเรื่อยๆมันเหนื่อยครับเจ้าหนี้โทรมาทวงอะไรเงี้ยเขาก็โทรแบบทีๆเลยอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคสำหรับเราก็เลยแบบต้องหาอะไรทำเพิ่มแล้วถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบเนี้ยเราก็คำนวณแล้วว่าไอ้ตัวภาระหนี้สินที่เรามีจริงๆเนี่ยมันก็เยอะนะรวมๆแล้วสามล้านมันทับถมมาเรื่อยๆครับช่วงแรกเนี่ยที่เป็นหนี้เนี่ยคือช่วงก่อนที่จะมาทำงานที่ใหม่นี้เดิมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวทำทุกอย่างครับตั้งแต่ตัดหญ้าปีนต้นไม้ปีนเสาไฟแบกโต๊ะแบกเก้าอี้ทาสีทำทุกอย่างที่ได้เงินช่วงแรกเงินเดือน หกพัน ตอนนั้นคืออยู่ต่างจังหวัดเราอยากมีอาชีพที่มันมั่นคงเราก็เลยพยายามที่จะไปสอบรับราชการหาอะไรก็ได้ที่มันมั่นคงต่างจังหวัดเนี่ยบ้านไหนที่รับราชการบ้านนั้นจะเป็นครอบครัวที่แบบรวยในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้หลายๆคนมองอะครับว่าการที่รับราชการเนี่ยเป็นอะไรที่แบบร่ำรวยนะแต่ว่าในส่วนของการที่เขามีบ้านมีรถมันไม่ได้แบบเป็นรายได้ที่ทำให้เราร่ำรวยแต่มันมาจากเงินในอนาคตที่เรากู้มาแล้วก็เอามาใช้ในปัจจุบัน เราก็ไปสอบนั่นแหละแล้วก็ติดรายชื่ออยู่เราก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวที่นี่แม่งเรียกแน่นอนเลยก็จัดการครับไปออกรถเราไปสอบที่จังหวัดสระบุรีนะครับเราคิดว่าเฮ้ยแม่งต้องเดินทางแน่นอนเราก็โอเคออกรถมาหลังจากที่รอปรากฏว่าเขาไม่เรียกเราก็แบบโอ้โหแบงค์เลยไม่รู้จะทำยังไงอยู่ๆกลายเป็นหนี้หนึ่งเดือนเงินเดือน หกพัน ต้องส่งรถทั้งหมดก็กู้มาครับจากสถาบันการเงินเราก็พยายามประมาณเกือบปีจนกระทั่งมาได้ที่ทำงานที่ปัจจุบันตอนแรกจะไม่มาด้วยซ้ำเพราะว่าเงินเดือนมันน้อยน้อยกว่าที่เก่าอีกที่เก่าที่เราได้เนี่ยนะครับหลังจากที่ที่เราไปสอบที่สระบุรีเนี่ยเราก็ไปสอบไว้อีกที่หนึ่งแล้วเขาก็เรียกตอนนั้นเนี่ยเงินเดือนประมาณ หมื่นสี่พัน บาทแต่ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เรียกมาบรรจุที่เดิมเนี่ยเป็นพนักงานราชการแต่ที่ใหม่เนี่ยคือราชการเราก็เลยวัดกันว่าเฮ้ยจะเอาดีไหมที่เก่า หมื่นสี่พัน ที่ใหม่ เก้าพันห้าร้อย แต่เป็นราชการตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อมากๆครับว่าเรารับราชการเงินเดือนน้อยลงก็จริงแต่เราได้สวัสดิการพ่อแม่เราสบายรักษาฟรีคิดแค่นั้นแล้วก็มาเลยเรื่องเราจะเป็นอยู่ยังไงเราจะเคลียร์หนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดเลย หลังจากปีที่สองรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วยิ่งทำหนี้ยิ่งเพิ่มยิ่งทำยิ่งมีภาระมากขึ้นแรกๆเนี่ยเข้ามารับราชการใหม่ๆหนี้ประมาณ สามสี่ แสนทำไปทำมาหนี้กลายเป็นสามล้าน ทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยในวงการเครื่องสำอางเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆกำไรเขาขายนี่แบบเป็นล้านๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจก็เลยลองไปศึกษา ก็ไปสั่งผลิตเลยนะฮะโรงงานผลิตทำแบรนด์ออกมาเรียบร้อยนะเสร็จสรรพกล่าวว่ารวยแน่นอนนะคำนวณต้นทุนกำไรเรียบร้อยเฮ้ยได้เป็นล้านพอเราได้สินค้ามาจริงๆขายไม่ออกเพราะว่าเราลืมไปว่าเราไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการขายออนไลน์เลยสินค้าเนี่ยขายไม่ได้เลยจนมันหมดอายุเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันที่ไปกู้มานะครับสามแสนบวกเข้าไปในหนี้ที่เรามีอยู่แล้วด้วย เราก็มาเจออินดีมเจอจาก YouTube ฮะแล้วก็ไปเจอคลิปของคุณก้องคุณก้องพูดถึงธุรกิจอินดีมก็ศึกษาอยู่อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็บอกแฟนว่าเอ้ยเดี๋ยวจะทำตัวนี้นะแล้วก็ตัดสินใจเข้ามาเลยช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าความรู้เรื่องของออนไลน์ไม่มีเลยศูนย์แต่ด้วยว่าในการเข้ามาเนี่ยมันมีทีมคอยแนะนำเราเราก็เลยค่อยๆเรียนรู้กับทีมที่เขาทำอยู่แล้วก็เริ่มเกิดรายได้ขึ้นมาในเดือนแรก ลงทุนไป สองพันห้าร้อย ได้คืนมา สองพัน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งได้จริงว่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้เพราะเราดูแผนธุรกิจมาแล้วก็เดือนต่อไปก็ทำอีกก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคือจะบอกว่าวันแรกที่เข้าใจธุรกิจอินดีมเป็นวันที่แบบนอนไม่หลับเหมือนเราเจอลายแทงขุมสมบัติอะไรประมาณนี้เรารู้สึกว่าความท้อมันแทบจะหายไปเลยด้วยซ้ำเราอยากทำตรงนี้แล้วก็อยากทำให้มันสำเร็จตอนนี้รายได้จากอินดีมรวมๆก็ประมาณสองล้านครับถ้าเป็นรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทครับพีคๆก็เกือบเกือบ สองแสน ครับ อินดีมเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเนาะที่รวมสินค้าเอาของกินของใช้อย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ในอินดีมแล้วก็เราแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเท่านั้นเองครับแล้วก็ผมคิดว่าเอ้ยมันมีสินค้ามันมีสิ่งที่เรากินใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันแค่แบบว่าย้ายตัวเองเข้ามาแค่นั้นเองแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากตรงนี้ได้ ตอนนี้ก็เคลียร์ได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้รู้สึกดีใจครับที่เราได้เจอช่องทางที่ทำให้เราเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ถ้าวันนี้เราเดินไปข้างหน้าแล้วเจอทางตันบางครั้งเราแค่ต้องถอยกลับมาแล้วก็หาทางเดินใหม่เท่านั้นเองครับบางครั้งถ้าเราดึงดันที่จะลุยไปมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีครับแต่ถ้าวันนี้เราลองมองให้มันกว้างๆนะฮะเราอาจจะเจอทางออกที่ดีกว่าเมื่อคุณเห็นทางออกแล้วคุณก็แค่ต้องวิ่งไปให้เต็มที่ไปให้สุดครับอย่าหยุดกลางทางเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับ